สาวเบลล่าให้ของขวัญคุณแม่ค่ะ เบลล่ารานีเซอร์ไพรส์ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาร์ที่มีแฟนๆรักมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ กับล่าสุดนี้สาวเบลล่าเอง ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดอบอุ่นมากๆ ยังมีของขวัญพิเศษที่เจ้าตัวทำไป ก็เก็บอาการไม่อยู่ด้วยค่ะ ล่าสุดเธอเองก็โพสต์วิดีโอขณะที่เจ้าตัวยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ที่บ้าน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆ พร้อมข้อความว่า Happy Birthday My Word ขออย่างเดียวให้แม่แข็งแรง อายุยืนหมื่นหมื่นปีค่ะ บุตรก็จะป่วนให้แม่ยิ้ม แม่หัวเราะแบบนี้ไปตลอด เพราะรอยยิ้มของแม่คือที่สุดของบุตรแล้วรักนะคะ ต่อด้วยวิดีโอสุดซึ้งและน่ารักของสาวเบลล่า คุณแม่และคุณพ่อไม่อยู่ โดยเบลล่าได้เผยว่าเก็บอาการไม่อยู่วันเกิดแม่ปีนี้ตั้งใจว่าอยากจะให้อะไรเป็นพิเศษก็เลยตัดวิดีโอนี้มาเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษของเบล นั่งคัดรูป เปิดเจ็คคอมเก่าหรืออัลบั้มเรียงโมเมนต์เรื่องราวของครอบครัวเรา ตัดไปก็คิดถึงช่วงเวลาต่างๆ เช่น ย้ายออกมาจากบ้านที่น้ำท่วม ก็ไปถ่ายแบบทริปสุดท้าย ที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ก่อนแดดจะไม่สบาย ครอบครัวเราน่ารักมากๆ เบลเกิดและเติบโตมาพร้อมกับความรักของพ่อและแม่ รักที่บริสุทธิ์ รักที่ไม่มีเงื่อนไข และรักนี้แหละที่จะอยู่ในใจบุตร รักที่สุดในโลกเลยถึงเซอร์ไพรส์จะล่ม โปรเจคเตอร์ไม่ทำงาน แต่มันก็ทำให้เรานั่งกอดกัน ดูวิดีโอนี้ด้วยกัน ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขที่น่ารักจริงๆ ทางทีมงานต้องขออวยพรให้คุณแม่นั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ